วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลบุฤาษี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เป็นหนึ่งกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตและแปรรูปข้าวอินทรีย์ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าข้าว Q Organics Thailand และข้าวพันธุ์แท้จากกรมการข้าว โดยมีนายตู้สุขนึก ประธานวิสาหกิจชุมชน เล่าถึงที่มาว่า ดำเนินธุรกิจโดยใช้ทุนทรัพย์ของกลุ่ม ปลูกเอง แปรรูปและขายเอง จนยืนหยัดมาได้ปัจจุบัน กลุ่มมีทรัพย์สินรวมทั้งหมดประมาณ แปด ล้านบาท มีสมาชิก สี่ร้อยยี่สิบ คน ขณะเดียวกันกลุ่มยังมีโรงสีขนาดกำลังการผลิต สิบ ตันต่อวัน มีโรงบรรจุที่ได้รับการรับรอง อย จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าข้าว Q Organics Thailand และข้าวพันธุ์แท้จากกรมการข้าว
คือจริงๆที่นี่เราทำเกษตรอินทรีย์เราไม่ได้มุ่งหวังกับการทำโครงการของหลวงเองล้านไร่ เราทำมาก่อน เราทำมาก่อน ของโครงการนี้จะเกิด เราถึงมองเห็นว่าการทำเกษตรอินทรีย์ตรงนี้ ยั่งยืนแน่นอนเปรียบเทียบจากโรงสีเราโรงเล็กแข่งกับโรงใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าบ้านเรา โรงใหญ่เขา เอ่อ อาจจะขายได้เยอะจริง แต่ผลกำไรกำไรจากสังคมกำไรจากมวลชนเนี่ย มันมีน้อยกว่าเราเยอะ เราถึงอยู่ได้ตรงนี้นะครับ
อย่างไรก็ดี ปัจจุบันที่ทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็งและอยู่ได้อย่างมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ คือกลุ่มมีกฎระเบียบข้อบังคับที่ถือเป็นกฎเหล็กในการรับสมาชิกเข้าร่วมอย่างเข้มงวด ปัจจุบันกลุ่มทำการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปัจจุบันกลุ่มสามารถส่งออกข้าวอินทรีย์ของจังหวัดสุรินทร์ไปยังต่างประเทศได้ถึงปีละ สี่ร้อย ตัน โดยมีเป้าหมายจะผลิตข้าวอินทรีย์ส่งออกให้ได้ปีละ หนึ่งพัน ตันในอนาคต